22 ปีนะครับ เป็นบุรุษพยาบาลนะครับ แล้วก็ประวัติ นะครับแล้วก็ปวดไหล่ขวามาประมาณ 6 เดือน นะครับ โดยย้อนกลับ ไปก็ 6 เดือนก่อนเนี่ย ครั้งแรกสุดเลยที่มีปัญหาเนี่ยก็คือ
สัญญาหายไหม
อาจารย์วริศหลุดไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ระหว่างรออาจารย์วริศก็ ลองใหม่ไหมครับพี่เต้
มาแล้วครับมาแล้ว
ได้แล้วครับโอเคครับผมต่อเลยครับ อาจารย์วริศเปิดไมค์นิดนึงนะครับ
ครับนั่งฟังมาตั้งนานไม่มีอะไรมาหลุดตอนพูดตลกดี ครับขออนุญาตต่อนะครับ ก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก็เขาก็รู้สึกว่าเขารักษาตัวเองได้ครับ ตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนไหล่หลุด แต่ว่าตอนแรกสุดเลยเขาบอกว่าตอนลุกขึ้นมาจากอุบัติเหตุนี่ก็ผิดรูปเลย แต่ว่าเหมือนขยับขยับแล้วมันก็เข้าที่ได้นะครับ แล้วก็เลยไม่ได้ไปโรงพยาบาลไม่ได้อะไร ไม่ได้ไปฟิล์มไม่ได้ไปอะไร นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไหล่ก็ปกติดีก่อนเกิดเหตุไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย นะครับ แต่ว่าปัญหาคือพอหลังเกิดเหตุหลุดครั้งหนึ่งเนี่ยก็เขารู้สึกว่าเสียวๆตลอด นะครับ แต่ว่า daily activity เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เหมือนมีเขาใช้คำว่าหลุดนะครับเขาใช้คำว่าหลุดผมพยายามถามแล้วว่าหลุดหรือเคลื่อน นะครับ ก็เขาบอกเลยว่าหลุด นะอีกประมาณ2ครั้ง นะครับ แต่ครั้งหลังๆเนี่ยเริ่มง่ายขึ้นเรื่อยๆ แค่บิดแขนผิดท่า นะครับ ก็หลุดเองได้นะครับ แต่ว่าพอขยับนิดนึงก็หลุดกลับที่หลุดเนี่ยก็กลับเข้าที่ได้ก็เลยไม่ได้รักษาจริงจังสักที นะครับ พอครั้งที่มีครั้งที่1ครั้งที่2หลังจากนั้นก็เริ่มรู้สึกว่ามันหลุดง่ายขึ้นเรื่อยๆแล้ว นะครับ ก็เลยอยากจะมารักษาแล้ว นะครับ ไม่เคยผ่าตัดอะไร นะครับ โอเค ก็อันนี้ผมเห็นว่าอาจารย์ได้เน้นเรื่องการตรวจร่างกาย แล้วก็การซักประวัติไปพอสมควร ผมขออนุญาต proceed ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถามจังหวะที่ อยากให้น้อง decision making ละกันนะครับ แล้วก็ตรวจร่างกายโดยทั่วไป AC joint bicep อะไรโดยรวมก็ไม่ได้มีจุดที่กดเจ็บชัดเจนนะครับ active range of motion เนี่ย คนนี้เนี่ยเท่ากับ passive เลย แต่ว่าเขาขยับไม่สุด คำว่าขยับไม่สุดของเขาเขาไม่ปัญหาของเขาไม่ได้อยู่ที่ pain เป็นหลัก เขารู้สึกว่าบางมุมเขาจะไม่มั่นใจ เขาจะกลัวว่ามันจะเริ่มมี subluxation เขาก็เลยจะขยับได้แค่นี้นะครับ จะ active จะ passive เขาก็ขยับให้เราได้แค่นี้ นะครับกางแขนได้ประมาณสัก 120 forward flex ได้สัก 160 นะครับ แต่ว่า external rotation เนี่ยไม่ บ่นว่าเจ็บแล้วก็ไม่กล้าทำนะครับ บอกว่ากลัวมันหลุด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า arm at side ก็ยังพอทำได้ แต่ว่าถ้ากางแขนนิดนึงนี่ไม่กล้าเลยนะครับ คล้ายๆ extension anterior นี่ไม่ยอมให้ทำเลย นะครับ แล้วก็ load and shift test เนี่ยก็ไม่ชัดเจนนะครับจริงๆตัวผอมนะครับ แต่ว่าดันไปข้างหน้าแล้วเขาก็เสียวๆ แล้วก็ไม่ยอมให้ทำตรวจร่างกายอย่างอื่นพวกไอ้ Brighton score ก็ได้0แต้มนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์เน้นเรื่องตรวจร่างกายไป apprehension ทางด้าน anterior นี่ก็ positive นะครับ มีความเสียวชัดเจน relocation test ก็ positive surprise นี่ไม่กล้าตรวจแรงเลยครับ กลัวหลุด นะครับ แบบที่อาจารย์ได้ mention ไว้ นะครับ โอเค ก็อ่ะงั้นผมขอถามกัน resident หลับแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ที่อาจารย์ได้พูดเรื่อง investigation ที่เหมาะสม นะครับ ก็ อาจารย์ได้พูดถึงทั้ง plain film ใช่ไหมครับ CT MRI วันนี้จากประวัติทั้งหมดทั้งปวงผมขอ resident 4สักสถาบันหนึ่งได้ไหมครับ ขออนุญาตเป็น จุฬาได้ไหมครับเอาในกรุงเทพหน่อย คนนี้ส่งหมดเลยดีไหม หรือว่าเอาอะไรเป็นหลักดีครับ เพราะเหตุผลคืออะไรครับ ขอ resident 4จุฬาคนหนึ่งได้ไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับก็
สวัสดีครับ
ครับเคสนี้เนี่ย สงสัยว่าคนไข้มีประวัติ recurrent anterior shoulder dislocation นะครับที่มี cause ชัดเจนมาจาก traumatic cause ในเมื่อ 6 เดือนก่อนนะครับ แล้วก็มีหลุดซ้ำไปซ้ำมาในท่าที่ไม่ได้ extreme มากนะครับทำให้เราสงสัยเป็นหลักในเรื่องของ mid range instability นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยอยากจะได้ฟิล์มของตัว shoulder ก่อนนะครับ ในท่า AP transscapular แล้วก็ axial view ซึ่งอาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของ rest point หรือว่า
เธอทำไมไม่รีบไปอาบน้ำ
strength ด้วยครับ
เธอมีงานที่จะส่งพรุ่งนี้หนึ่งงานใช่ไหม
ฮัลโหลครับ มาต่อเลยต่อเลย สรุปอยากได้ plain film อ่ะเปิด common อยู่แล้ว อย่างอื่นล่ะครับ อยากได้อะไรดี ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ครับ
แล้วเบื้องต้นก็คือ plain film ก่อน ถ้า plain film เนี่ยสงสัยว่ามันมีเรื่อง bone lesion นะครับ ก็จะอยากได้ CT เพิ่มต่อ ครับ แล้วก็ความจริงเนี่ยอาจจะอยากได้ MRI ด้วยเพื่อดูเรื่องของ associate soft tissue lesion ครับ
สรุปคือเอาหมด ใช่ไหมครับ อยากได้ทุกอย่าง
เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยอยากได้เป็น plain film ก่อนครับอาจารย์
อยากได้ plain film โอเคครับ ผม ขออนุญาตอีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับ เห็นเวลายังพอมีขอ dent 4จาก ราชวิถีได้ไหมครับขอในกรุงเทพก่อน ฮัลโหล ราชวิถีมีไหมเอ่ยขอ dent 4สักคนได้ไหมครับ
ครับครับครับอาจารย์จากราชวิถีครับอาจารย์
ครับเชิญเลย
ครับ อาจารย์ขออนุญาตทวนคำถามอีกทีหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์
อยากรู้ว่าถ้าอย่างประวัติตรวจร่างกายเบื้องต้นประมาณนี้คนไข้อายุ 22 ประมาณนี้น้องอยาก investigate อะไรบ้างครับ เอาทุกอย่างไหมเอาชุดใหญ่เลยไหมหรือว่า
อ๋อครับ
เอาแค่ MRI เดียวพอหรือยังไงดีครับ
ก็ ก็เบื้องต้นตอนแรกครับก็น่าจะต้องก็ฟิล์มเป็นตัว right shoulder AP transscapular แล้วก็อาจจะตัว transaxillary view เพื่อประเมินดูของตัว bone loss อะไรต่างๆครับจากนั้นคือถ้ามีการส่งคือว่าจากประวัติเนี่ยมันมีเหมือนมีประวัติเรื่องเป็น traumatic dislocation มาครับแล้วก็เริ่มเหมือนมี instability ครับจากการตรวจร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะส่ง CT เพิ่มเติมครับเพื่อประเมินดูตัว bone loss ครับก็อาจจะคิดเห็นเหมือนเพื่อนเมื่อกี้ครับ ตัว MRI อาจจะบวกลบอีกทีหนึ่งครับอาจารย์ ประมาณนี้ครับ
โอเคครับงั้นผมขออนุญาตไปต่อนะครับ ต้องชมคนเลคเชอร์เรื่อง bone loss ว่าเลคเชอร์ได้ดีเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนน้องๆจะชอบตอบ MRI อย่างเดียวใช่ไหมครับ ตอนนี้สามารถ convince ให้น้องคิดถึง CT ได้กัน ค่อนข้างเยอะนะครับงั้นก็วันนี้ก็ได้ investigate อย่างที่ประวัติมันแปลกๆใช่ไหมครับประวัติ trauma ใช่ไหมครับผู้ชายอย่างที่อาจารย์เน้นไป นะครับมีประวัติ trauma ชัดเจนแล้วก็หลุดง่ายขึ้นเรื่อยๆประวัติค่อนข้างเปลี่ยน นะครับก็มีการ investigate ทั้งหมดนะครับนะก็ plain film ก็ผมขออนุญาตส่งเป็นธรรมดาไปก่อนนะ AP Transscap ก็เบื้องต้นเท่าที่ดูก็ไม่ได้เห็น lesion ที่แบบเป็น obvious ชัดเจนนะครับ ก็ CT ผมเปิดผ่านๆให้ดูรอบนึงนะครับ อันนี้เห็นวิดีโอวิ่งใช่ไหมครับ
วิ่งครับ
โอเคครับ โอเคผมขออนุญาตไปต่อนะครับ อันนี้เป็น Axial View ของ CT นะครับ ก็เดี๋ยวมี 3D Recon ให้นะครับอันนี้ผมเปิดให้ดูภาพรวมเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ MRI เป็น3เทสลาแต่ว่าไม่มีตัว arthrogram นะครับ ก็เป็น MRI ท่าปกติ นะครับ ก็เบื้องต้นข้อมูลประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ผมว่าผมคำนวณให้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเบื้องต้นก็ผมสรุปให้ฟังว่า ใน CT โดยเฉพาะเอาอันนี้มาทำ 3D Recon ก็ไม่พบชิ้น bony Bankart แม้กระทั่งที่เป็นเศษเล็กๆ ก็แทบไม่เห็นเลยนะครับ ก็มี glenoid bone loss เล็กน้อยนะครับคำนวณออกมาแล้วได้ประมาณสัก 13.2%แต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์ได้เน้นเรื่องวิธีการคำนวณไปแล้ว ผมขออนุญาตผ่านไปเลยแล้วกันนะครับ ก็หลักๆเราก็ใช้ร่วมกัน ถ้าสมมุติว่าเรา concern ก่อนเราก็อาจจะให้ CT ช่วยวัดเป็นพิกเซลให้ เป็นวิธีคำนวณ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็จะเป็น Prestice Circle ที่อาจารย์พูดถึงนะครับ วันนี้ก็มี glenoid bone loss ประมาณสัก 12% 13.5%ครับ แล้วก็ มาคำนวณ glenoid track นะครับ แบบที่อาจารย์ได้เน้นไปนะครับ glenoid track คนนี้คำนวณได้ 17.45 มิล นะครับ แล้วก็ USAC interval อันนี้คำนวณตามที่อาจารย์พูดถึงเลยนะครับ USAC interval คนนี้ก็ได้ 22 มิลนะครับ ถ้าเทียบกับ glenoid track 17.45 มิล ผมขอแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ผมรบกวนขอสัก dent 4ธรรมศาสตร์ได้ไหมครับ จากข้อมูลที่มีอยู่ ตอนนี้คิดว่า option ในการทรีทเมนต์ของคนไข้คนนี้ เราจะทำอะไรดี แล้วก็มี option อะไรบ้างครับ
อาจารย์วลิตครับ
ครับอาจารย์
อาจารย์ไม่ใช่เดนสี่ธรรมศาสตร์นะครับ แต่ว่าเคสนี้มันแปลกๆ ขอเรียนถามอาจารย์วลิตหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับอาจารย์ผมว่ามันแปลกๆเหมือนกันครับ
มันแปลกเพราะว่าอย่างนี้ฮะ คนเนี้ยตรวจร่างกายเนี่ยอาจารย์วลิตบอกว่าเขาไม่ยอมให้แตะเลยนะฮะเขาเสียวจะหลุดนะ
ครับอาจารย์
แล้วก็ประวัติครั้งแรกเนี่ย mechanism ก็ไม่ชัดเจน แล้วก็มันเข้าเองด้วยนะฮะ แล้วอาจารย์ไม่เคยเห็นฟิล์มเขาหลุดเลยสักครั้งเดียวใช่ไหมฮะ
ไม่เคยเลยครับอาจารย์อันนี้เห็นด้วยครับอาจารย์
นั่นนะอันนี้คือแปลกนะฮะ คือถ้ามีประวัติอย่างนี้เนี่ย ผมจะคิดถึงกลุ่มที่คนไข้มีพวก MDI ร่วมด้วย เพราะว่า MDI เนี่ยจะมาคล้ายๆ bony Bankart หรือว่าพวก bone loss ก็คือมันจะมี mid range instability ด้วยนะครับ แล้วพวกนี้มันจะแปลกคือมันจะไม่ค่อยมีประวัติว่าให้มันหลุดดึงเข้าที่ ER ครับ แล้วก็ Hill-Sachs พวกนี้จะไม่ใหญ่ นะครับ แล้ว glenoid เมื่อกี้ของอาจารย์ดูผมว่ามันไม่น่าเกลียดนะฮะ แล้วก็พวกนี้มันจะมีลักษณะเหมือน mid range ได้ฮะ ผมก็เลยติดใจตรงประวัติแล้วก็ตรวจร่างกาย เพราะว่าอย่างที่อาจารย์โชว์ให้ดูเนี่ยมัน range motion เขาขยับไปได้นิดเดียวเองฮะอาจารย์ ใช่ไหมฮะ abduct 120 คืออาจารย์ยังไม่ไปถึงสุดทางเลยใช่ไหมเขาก็ เสียวไม่ให้ตรวจละนะฮะ
ใช่ใช่ครับอาจารย์
ครับ
ก็แปลกๆจริงๆครับอาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวจะมีตัว
อืม
evaluate under anesthesia ให้อาจารย์ดูอีกทีด้วยครับ
ครับครับ
ได้ครับแต่ว่าเห็นด้วยกับอาจารย์อย่างยิ่งครับเคสนี้แปลกๆครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ก็เลยขออนุญาตมา discuss ด้วยครับครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
งั้นขออนุญาต ไม่ใช่เดนธรรมศาสตร์ตัวพ่อมาแล้ว <laughs> งั้นขออนุญาตเป็น ขอเดนสี่ธรรมศาสตร์สักคนได้ไหมครับไหนไหนเรียกไปแล้วครับ
ได้ครับ ครับธีรพัฒน์ธรรมศาสตร์ครับ
ครับผม
ของคนนี้ก็คือตัวของlesion เนี่ยขนาดของ glenoid ที่มันหายไปเนี่ยไม่ใหญ่ แล้วก็แต่ว่าคิดว่าเป็น off track จากตัว Hill-Sachs ก็คิดว่าเป็นตัวisolate arthroscopic Bankart repair ครับผม แล้วก็อาจจะ ตัว Limpisat ด้วยครับ
ฮัลโหลดีนะครับ
แต่เดี๋ยวท่านอื่นๆก็อาจจะจริงๆถ้าเกิดว่าคนไข้แบบมีปัญหาเรื่อง budget หรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นหรือเป็นพวกที่เป็น กลุ่มที่เป็น normal labor อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น bone block procedure เช่น Latarjet ก็ได้ครับผม
ลูกศิษย์อาจารย์อดินันท์ครับได้เลยครับ งั้นผมขอรบกวน ขอนแก่นได้ไหมครับขอ Resident 4ขอนแก่นมีความเห็นที่แตกต่างจากเพื่อนไหมครับขออาจจะ option อื่นหรือว่าเห็นด้วยกับเพื่อนหรือว่ายังไงอยากได้ความเห็นครับ
ขออนุญาตเชิญอาจารย์ณัฐฐาเลยนะครับ
ผมเห็น ฮัลโหล ผมเห็นด้วยกับอาจารย์บัญชามาก มันแปลกมาก มันแปลกมากแบบว่า คือคนไข้ก็เกร็งต้านก่อนไม่ให้เราตรวจต่อ อีกอันนึงเนี่ย ข้อที่หนึ่งคือผมไม่ได้ใช้Beighton score อย่างเดียวนะ MDI มันน่าจะดู elbow กับ range of motion range of motion external rotation arm at side อ่ะเขาเกร็งนะครับ ข้อที่สอง elbow เนี่ยถ้าเกิดว่า elbow มี hyper extension เกิน 10-15 องศา ซึ่งเห็นอาจารย์วลิตยังไม่ได้ แสดงให้เห็น แล้วก็ ถัดไปก็คือว่าผมยังนึกถึง MDI เหมือนกันนะครับ ถัดไปก็คือว่า ผมยัง document ไม่ออกเลยว่าเคสนี้ทำไมถึงส่ง CT ครับ เหมือนมีประวัติว่า mid range อย่างเดียวว่ากลัวๆ แล้วก็เอ็กซเรย์อาจารย์ต้อง external rotation humerus เพื่อที่จะดูขอบของ bone loss ของ glenoid ผมเห็นมันบังกัน ผมก็เลยว่า เอ๊ะ เคสเนี้ยเนี่ยดูฟังดูประวัติแปลกๆ เลยทำ CT แต่ว่า document ด้วยการตรวจร่างกายกับเอ็กซเรย์เนี่ยไม่ได้ ผมก็เลยติงตรงนี้นิดนึงว่า เอ๊ะ อยู่ดีๆ shift ไปทำ CT เนี่ย หลักฐานยังไม่เพียงพอหรือเปล่าครับ คือฟังประวัติแปลกๆเฉยๆนะครับ เหมือน mid range instability แต่ว่า MDI ก็ยัง พวก hyperligamentous laxity ก็ยัง document ไม่ได้ คือแปลกอะผมก็เห็นด้วยว่าแปลก
ครับอาจารย์ขออนุญาตตอบอาจารย์ณัฐานะครับ elbow นี่ปกติเลยครับอาจารย์ไม่มี
ครับ
hyperextension เลยครับอาจารย์ แล้วก็พอดีมันเป็นเคสแห้งผมยังไม่ได้ไปจัดท่าฟิล์มใหม่ก็เลยขออนุญาตครับ
อืม
แต่ว่าเท่าที่ดูเบื้องต้นมันไม่เห็นตัว bone lesion แต่ว่าประวัติเป็น mid range ก็เลยขอ CT ครับอาจารย์
อืม
ครับแต่ว่ายอมรับว่าพอดีมันเป็นเคสแห้งครับอาจารย์ก็เลยขออนุญาตประมาณนี้ครับ แต่ว่าอย่างที่แจ้งแต่แรกว่าเคสนี้มันแปลกๆก็เลยเอามาให้discuss กันด้วยมีจุดที่น่าสนใจครับอาจารย์
ครับครับ
ครับ
คืออยากให้น้องๆทุกคนได้ประเด็นว่าเมื่อไหร่จะส่ง CT ครับ อันนี้คือประวัติเหมือนเป็น mid ได้คำว่าประวัติเหมือนเป็น mid range อ่ะ มันก็ยากหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวผมกลัวกินเวลาเยอะเกินไปผมขออนุญาต proceed ต่อนะครับอาจารย์
ครับ ครับต่อครับต่อครับ
ครับครับอาจารย์ครับก็ประวัติเป็น
ครับ
trauma นะครับ ก็คนนี้เท่าที่ดูเบื้องต้น Bankart ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ Bankart ก็ไม่ได้แบบ lesion สวยๆมากนะครับ Hill-Sachs ก็เป็นตื้นๆเป็น Hill-Sachs ตื้นๆแต่ว่าเหมือนarea มันจะค่อนข้างกว้างเฉยๆนะครับ ก็ เคสนี้ก็คล้ายๆกับที่น้องสรุปมานะครับนะก็เป็น glenoid bone loss ไม่เยอะนะครับ แล้วก็เป็น glenoid off track นะครับ ก็คิดว่า Bankart อย่างเดียวก็พอจะได้แต่ว่าก็อาจจะไม่secure เพราะว่าประเมินแล้วมันเป็น off track lesion นะครับ ก็ พิจารณาทำเป็นตัว Empisage ร่วมด้วย นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะขอไป evaluate ตัว under GA อันนี้ผมขออนุญาตข้ามไปเพราะว่าอาจารย์พูดถึงไปแล้วนะครับ ก็ตัวเลขที่อยากให้น้องจำก็คือแบบที่อาจารย์เน้นเลยนะครับ ก็คือ 25%นะครับถ้าเกิน 25%ก็ เป็นที่เห็นตรงกันว่าควรต้องทำ bony procedure นะครับ เพราะคนนี้อยากให้ดูเบื้องต้นคนนี้คือข้างหน้าสรุปว่าพยายาม test แล้วครับอาจารย์มันหลุด ข้างหน้าอย่างเดียวครับ ผมพยายามจะดูตัว posterior ดู postero inferior ดูอย่างอื่นก็ไม่แต่ว่าผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเขา pain ครับอาจารย์ไม่รู้ว่า pain จากอะไรหรือว่าเป็นความกลัวของเขาครับ แต่ว่าก็พยายาม confirm แล้วว่ามีอย่างอื่นที่มันจะซ่อนอยู่ไหม นะครับ เท่าที่ดูก็ไม่ได้มีมุมอื่นที่ดูแล้ว instability ครับอาจารย์ elbow ก็ไม่มี hyper extension ครับอาจารย์ ครับงั้นก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ ก็ของผมส่วนตัวผมทำท่า lateral นะครับ ก็ใน instability นะครับ ก็ทำท่า lateral นะครับ ก็ใช้เป็นตัว traction นะครับ อาจจะมีตัวที่อยู่ ขอโทษไม่ทราบเห็นเมาส์ผมไหมครับ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
เห็นครับ
เห็นนะครับแต่ก็จะมีตัวที่ดึงให้เป็นตัว abductor นะครับที่จะยกให้หัวมันลอยขึ้นได้บ้างนะครับแต่อันนี้ก็อาจจะแตกต่างอาจารย์สุธีนิดหน่อยนะครับนะผมก็ใช้เป็นตัว lateral EQ นะครับ แล้วก็ portal ปกติก็คือเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับ ก็คือเป็น three instability portal นะครับ ผมก็เข้า posterior ใช่ไหมครับ เข้า high anterior ใช่ไหมครับantero superior portal หนึ่งแล้วก็ตัว antero inferior อีก portal หนึ่งนะครับ นะผมขอ อันดับแรกก็ผมข้ามจากที่อาจารย์สุธีพูดไปแล้วกันนะครับ ก็คือเราสตาร์ทจาก posterior ใช่ไหมครับเสร็จแล้วภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่เรา evaluate glenoid อีกครั้งหนึ่งตอนที่เราขึ้นมา เรา switch portal เราเอากล้องมาไว้ตรง superior portal นะครับ แล้วก็ข้างขวาคือ posterior ข้างซ้ายคือ anterior นะครับ ก็ผมจะประเมินจากรูปนี้ก่อนว่าดูแล้วไอ้ตัว spot ของมันนี่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ดูข้างหน้าเนี่ยมันไม่ได้มีแตกต่างไปจากที่เรา investigation นะครับ ดู anterior glenoid bone loss ก็ไม่ได้เยอะชัดเจนนะครับ ก็ยังทำให้เรายังไปทางเดิมยัง proceed ต่อเหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้เป็นภาพใน scope นะครับ ผมจะหยุดเป็นช่วงๆ แล้วก็พูดไปแล้วกันเดี๋ยวจะกินเวลาเยอะนะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาเมื่อกี้ดู จานมาแล้วใช่ไหมครับ ดูเรียบร้อยแล้วเราก็เข้ามาดูก็คนนี้ก็เป็น Hill-Sachs ที่มันตื้นๆ แต่ว่าขนาดค่อนข้างใหญ่มาก นะครับ ผมก็อันนี้เป็นภาพที่มองจาก antero superior นะครับ portal นะครับ งานที่เราทำคือส่วนตัวผมจะใช้เป็นตัว เราก็ตั้งใจก่อนว่าเราคนนี้มันมีทั้ง glenoid ใช่ไหมครับ มีทั้ง Hill-Sachs ก็ตั้งใจว่าเคสนี้ก็จะทำทั้ง Bankart ทั้ง Remplissage ใช่ไหมครับ ก็ evaluate เสร็จปุ๊บก็จะมาเริ่มทำที่ Remplissage ก่อน นะครับ ผมก็จะขึ้นมาที่ Hill-Sachs lesion ทางด้านหลังนะครับ ก็ stab incision เล็กๆนะครับ โดยการใช้ตัว needle outside in ไกลเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าดูจากภาพผมจะใช้ตัวแรกที่เราปักก็จะเป็นตัว most inferior นะครับ แล้วก็ผมจะเปิดเป็นอีกแผลหนึ่งเลยนะครับ มีประโยชน์ก็คือมันไม่ขวางเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพูดต่อว่ามันมีประโยชน์ยังไงด้วยนะครับนะไอตัว posterior portal เราปกติก็คือจะอยู่ทางด้านหลัง อันนี้ปกตินะครับนะก็ไอ้แผลสองแผลที่เราใช้ปัก anchor เนี่ย ส่วนตัวผมใช้เวลา follow up ได้ด้วยใช้ดูด้วยว่าคนไข้คนนี้ได้ทำ Remplissage ไหม คือผมใช้เป็นตัว absorbable anchor นะครับ ถ้าสมมติว่าเปิดไหล่คนไข้ดูแล้วมีสองรูเนี้ย มีรูเล็กๆสองรูเนี้ยผมก็จะ confirm ได้ว่าคนนี้ได้ทำ Remplissage ไปด้วย อันนี้อาจจะเป็นอีก trick หนึ่งเฉยๆนะครับในการ follow up นะครับ แล้วก็การที่ไปทำอยู่ข้างบนเนี่ยการเราจะทำให้ portal นี้มัน มีรูที่ใช้สำหรับการเข้าไปช่วยในการเวลาที่เราจะ mobilize หรือว่าการขยับ ดูเนื้อต่างๆนะครับอันนี้ผมก็ปัก anchor ไป2ตัวนะครับจากที่เราจะทำ Remplissage ก่อนทางด้านหลัง นะครับเสร็จแล้วผมจะคาตัว anchor กับตัวด้ามมันไว้เลยนะครับเพราะว่ามันจะมีเหล็กคาไว้อยู่แล้วเดี๋ยวจะไปพูดถึงตอนหลังว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราปัก Remplissage ไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ผูกใช่ไหมครับเราก็กลับมาทำ Bankart นะครับเราก็มา evaluate ดูตัว Bankart นะครับก็เมื่อกี้อาจารย์สุธีพูดไปพอสมควรแล้ว นะครับผมก็ทำ Bankart ตามปกตินะครับปัก anchor ไป3ตัว สำคัญเห็นด้วยกับที่อาจารย์บัญชา mention ถึงเลยนะครับก็คือเราต้องประเมินดีๆว่ามีคล้ายๆเป็น MDI หรือว่ามีอย่างอื่นหรือเปล่าแต่ว่าที่พยายาม test EUA ก็ไม่ได้ชัดเจนนะครับผมก็ อันนี้เอาวิธีที่ simple ที่สุดเอามาให้น้อง resident ดูแล้วกันนะครับผมก็จะทำต่างอาจารย์สุธีนิดนึงก็คือผมปักแล้วผมก็เย็บเป็นคำๆแล้วผมก็ผูกไล่ผูกไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราก็เล็ง tension ให้ดีแล้วก็มีการใช้ตัว grasper หรือว่าตัว King เนี่ยมาช่วยจับ mobilize tissue ตอนที่เราจะผูกเพื่อที่จะให้ tension เนี่ยเหมาะสมแล้วก็ shift ตัวแคปซูล ได้ขนาดที่เหมาะสมนะครับส่วนตัวผูกไปเลยเพราะว่าไม่อยากให้ไหมมัน มาพันกันนะครับถ้าสมมติว่าเก็บไหมไว้หลายๆเส้นบางทีมันก็จะมีการพันกันเกิดขึ้นได้นะครับส่วนตัวก็ปักแล้วก็ดูตำแหน่งที่เหมาะสมจับให้เนื้อค่อนข้างได้ตำแหน่งที่ดีแล้วก็เราก็ผูกเลยนะครับ ก็ปัก repair Bankart ไป3ตัวนะครับ แล้วก็ผูกตรง Bankart ไปตามปกตินะครับ เสร็จแล้วปุ๊บสมัยก่อน ก็ทำโดยการโอ้มันกลับมาที่เดิมโอเคครับสมัยก่อนก็จะ ผูกคล้ายๆผูก blind นะครับจาก Remplissage ทางด้านบนแต่ว่าก็เจอปัญหาเรื่อง posterior shoulder pain นะครับ ก็หลังๆก็เลยอยากขึ้นมาเหมือนดูให้เคลียร์ว่าเวลาที่เราทำ Remplissage หรือว่าผูกตรง posterior เนี่ยมันไม่ติดทางด้านไอตัวเนื้ออย่างอื่นที่อยู่ทางด้าน posterior นะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะขึ้นไปตัว subacromial ด้วยอันนี้ก็เป็น anchor ตัวที่3ของตัว Bankart นะครับ มันก็ไม่มีอะไร
ขออนุญาต pass ตรงนี้ไปนิดนึงแล้วกันนะครับ ขอขึ้นไปตรง
ได้ครับอาจารย์
ข้างบนได้เลยครับ เพราะว่าเลยมานิดนึงละ
ได้ครับ ได้ครับอาจารย์งั้นขออนุญาตไปเร็วๆนะครับอันนี้ผมก็ finish นะครับ
ครับผม
finish Bankart เรียบร้อย เสร็จแล้วปุ๊บก็อันนี้ก็ถือว่าตามปกติก็ทำ Bankart เรียบร้อยนะครับเราก็สลับกล้องขึ้นไปข้างบน นะครับอันนี้เป็น subacromial space นะครับผมจะสลับกล้องมาเข้าจากทาง posterior portal ปกติ นะครับแล้วก็ working portal ก็คือถอย cannula ตัวนี้ออกมาแล้วก็ เป็น working portal เข้ามาทำงานจากตัว anterior anterosuperior นะครับ แล้วก็ หลักการที่เราอยากทิ้งตัว anchor ที่มันเป็นด้ามเหล็กไว้เนี่ยคือเวลาเรากวาดหรือว่าเวลาเรา debride ไปเนี่ยเรากวาดของไว้เนี่ยมันจะไปเจอเหล็กแข็งๆ ถ้าสมมติว่าเราไปดึงตัวด้ามมันออกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่นิ่มๆแล้วบางทีมันจะหาเชือกได้ยากนะครับ ผมก็กวาดเข้าไปหาเหล็กเลยครับ แล้วก็ใช้เป็นตัว double pulley technique นะครับ ผมก็จะหาไล่หาตัว anchor ไปทั้ง 2 ตัว เสร็จแล้วปุ๊บก็ retrieve ไหมมาจากตัวหน้ากับตัวหลัง แล้วก็มาทำเป็น double pulley technique นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการ area pressure ก็คือมันจะกดเนื้อระหว่างเนื้อที่วิ่งอยู่ระหว่าง anchor 2ตัวครับ ก็จะผูกแล้วก็กดลงไปทางด้าน lesion ใน Hill-Sachs ทางด้านใน อันนี้เข้ามาดูตอนจบเนื้อข้างในมันก็ถูกปิดดีนะครับ แล้วก็ working portal ที่ทำงานก็จะมีนี้แต่ว่ามีstrap เล็ก ๆ ที่ใช้สำหรับปัก anchor อีก 2 ตัวครับครับ ก็โดยรวมสรุปก็คือเคสนี้ก็ทำเป็น Bankart Remplissage ไปครับ โอเค เนื่องจากเกินเวลาแล้วผมขออนุญาตไปเร็วๆ มีอะไรสงสัยอยากถามไหมครับ
เดี๋ยวเก็บไว้ถามตอนรวบตอนเสร็จแล้วกันนะครับเพราะว่า
ได้เลยครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ครับผม เดี๋ยวลำดับต่อไปเชิญอาจารย์พัฒน์เลยครับ